วันนี้พี่ก็เอาของมาฝากนะครับผม นี่นะครับ น้องก็มาด้วยนะครับนี่เอาเร็วๆจะปล่อยเต่ากัน เร็วๆเร็วๆ เฮ้ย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 ดีใจดีใจเลย เฮ้ยดีใจแล้วไปแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอาเต่ามาเร็ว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 เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรกัดเลยเอากัดเลยกัดมันกัดเลยกัดเลย ไปเอาผักไป เดี๋ยวเอาผักไปให้พี่กลับบ้านด้วยนะครับผม มาต่อมาลูก เฮ้ยมาลูก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาลูก เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เอาละเอาละเอาละ เอา บักเอา ไอ้นี่ นี่ครับมาเอาผักครับเอา มาเอายกไปเลยนะครับ
ดำหางมัน
ก็
เอาแล้วมันคือมีท่อแป๊บอ๋อมันอันนั้น
เอาไปแล้วก็อันนี้เด้อ เอา ลงดินเลยเอาใจยกไป ยกไป ได้ปะ หักขึ้นออกไป ยก มันติดอะไรปะ ไป คงต้องหาเมียให้แล้วนะ น้ำเปิดท้ายไหมมันจะขึ้นมา เปิดท้ายเปิดท้ายไปวะเต๋อ ฮะ ไอ้เรื่องเขาวะ เออเอาอีกบอตัวหนึ่ง แค่นี้บอเออ นี่ครับ เอาไป โอ้มันขึ้นไม่ได้เลยมันนี่ เอาไปพัดก็ได้เอาไปอันนี้ก็ได้มันกินได้เอาไปมกก็ได้ เอาไอ้เป็นหนึ่งเซลปลาน่ะ พัดแสบเด้ เวลากินก็เด็ดใบล่างขึ้น ทึ่ง
ใบแก่ๆสิกินได้อยู่บ่
ขันว่ามันแก่แห้งกว่าสิหยาบอ่ะ
ลงมา
ไอ้ลง ระวังขามัน ไป ขวนหัวมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอากลับบ้านอีกนะครับขวนหัว
ไอ้ว่าตัวนี้
ต่อแล้วต่อ ไปตู้ เอา
ว่าจะเรียกว่าจะอะไรกัน ทางตัวนี้มันตกมากเลย
ขึ้นไปเออ